และตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกม Mirror's Edge นะครับกับผม Dustmew เราได้ที่ดำเนิน รายการนะ
Once the city used to pulse with energy,
ครับผมสวัสดีท่านผู้ชมได้พูด สลับกันหมดละ
dirty and dangerous,
นะครับ
but alive and wonderful.
ใช้ชีวิตอยู่ใน เมืองนี้มานะครับกับพลังบางอย่าง
Now, it's something else.
ที่ได้มาคือพลังวิ่งนั่นเอง นะครับ
The changes came slowly at first.
โอเค
Most didn't realize
ทุกอย่างไม่ได้ผ่านไป ช้าเลยนะครับ
or didn't care and accepted them.
ก่อนมันจะเสร็จเนี่ย
They chose a comfortable life.
ต้องโค้ดอะไร วะเกี่ยวอะไรเนี่ยบางอย่างก็ไม่ใช่
Some didn't. And those who refused to conform were pushed to the sidelines,
refuse conform นู่นนี่นั่นนะครับผม
criminalized.
<laughs> แปลไม่ออกก็อ่านอังกฤษแทนนะครับ
They became our clients.
อ่านออกแต่แปลไม่ค่อยจะได้นะครับผม
We call ourselves runners. We exist on the edge between the gloss and the reality, the mirror's edge.
ใช้ชีวิตกับการวิ่ง
We keep out of trouble, out of sight, and the cops don't bother us.
ครับ ต้องออก ไปข้างนอกเพื่อเจอกับตำรวจ แล้วก็
Runners see the city in a different way.
วิ่งอยู่ในเมือง
We see the flow.
เพื่อ หาทาง ที่จะหนี
Rooftops become pathways and conduits,
นะปีนไต่ ชายคาน
possibilities
ตึก
and routes of escape.
ตามอะไร ต่างๆมากมายนะตึกรา
The flow is what keeps us running,
แล้วก็ เพื่อให้มันไม่โดนจับแล้วก็หนีรอดจากการโดนไล่ล่านะครับผมซึ่งก็แปลไม่ค่อยจะถูกเท่าไหร่
keeps us alive.
เรียงคำไม่ค่อยถูก แล้วก็ไม่รู้ว่าแปลถูกหรือเปล่าด้วยนะครับ เดี๋ยวพวกเราเตรียมตัวเนี่ย ผมก็ check out new train training รถไฟหรือเปล่า ไม่น่าใช่ เอ้ย หรือว่าจะใช่ โอเคครับ ทีนี้ก็เข้าสู่โหมด tutorial เนี่ยผมที่เอาไว้ทาขนมปังแบบนะ เอาไม่ใช่นะมันทูน่าโอเค จากนั้นครับเราก็วิ่งกันเลยครับผมแมนนะครับการ first play ครั้งแรกของผมเนี่ยครับผม นะครับจากนั้นสไลด์สไลด์นอนครับเอาไม่เกี่ยว เอาเลยเลยเลยมกมกมกวิ่งไปไอ้หนูวิ่งไปวิ่งไปไปไปเขาบอกว่ากด ultimate แล้วมันจะทำไมวะครับ ผมก็ไม่
Hi, Faith. Welcome back.
ทราบแบบเมื่อกี้อ่านไม่ทัน ทีนี้เพื่อนที่ต้อนรับนะวันนี้ฉันจะสอนอะไรแกให้
We'll be seeing you
คือตัวเราเป็นผู้หญิงนะครับผม โอเคครับ เราก็ต้องเรียนรู้นิสัยโจรเนี่ยครับผม ปีนรั้วเข้าบ้านกระโดด แล้วก็ปีนครับผม ทีนี้เข้ามาแล้วครับผม ทีเจ้าของบ้านก็หลับอยู่ครับ แล้วเราก็เข้าไปบนไม่เกี่ยว ไปใหญ่ไปใหญ่ แหมอึ๊บ เสร็จครับผม อึ๊บ โอเคครับ จากนั้นที่ประตูมอบข้อมือพังกันเลยเดียวนะฮะ เอาประตูปิดเอง ชิบหายแล้ว กูรีบไปเลย นะครับ ระวังเสไอ้รอดครับผม ปีน ฟึบฟับ กำลังจะหมุนตัวกำลังจะสปินเรียกว่าอะไรช่างมัน นะครับทีนี้เราก็ต้องปีนแบบเขานะครับ ปีนเขาเอ้ยไม่ใช่ปีนลาวปีนไทย ปล่อยมันครับเล่นเกมดีกว่า เดี๋ยวอย่ามาสนใจ เกาะท่อ เกาะท่อสิลูกไอ้นั่น ไม่เกี่ยว ฟบ เอ้าเกาะโอ้เกือบไม่ทันนะ คงไม่ทันจากนั้นตรงนี้ครับผมแล้วก็ที่ผมเล่นไปนิดนึงนะครับแต่ทีนี้ อยู่ ถุยไม่ใช่นะครับอยู่ๆมันเด้งเกมออกครับก็เลยต้องอัดใหม่นะครับก็ไม่เป็นไรครับถือว่าเป็นการ เริ่มใหม่ก็ดีครับผมเพราะว่าเมื่อกี้ก็เล่นเฟลไปเยอะเนี่ยครับก็ ก็เป็นสเต็ป ชูดบาสนะครับผมซึ่งท่าก็ค่อนข้างที่จะคล้ายนะครับจากนั้นก็เข้าช่องแคบมาลากานะครับมันถุย คิวปุ๊บอ้าวผิดทาง คือเราต้องตั้งหน้าเข้าตรงนี้ครับผมวิ่งขึ้นนะฮะโอเคเอาใหม่ นะครับเราทำได้ครับ ต้องเชื่อว่าเราทำได้ครับเราก็จะทำได้แน่นอนครับ นะครับกด Q นะครับเพื่อหันหลังกลับ ไม่ จุ๊บจุ๊บ นี่ครับสุดยอดไปเลยครับปีนตรงนี้ต่อครับ ปีนครับ ไม่เกี่ยวครับขอโทษครับ โอ้ติดเลทเลย นะครับตอนนี้ก็มีเครื่องบินบินผ่านนะครับ แล้วไงต่อเนี่ยเราก็ตอนนี้เราก็กำลังเข้าผ่านซอกตึกนะครับ แล้วทำไมเสียงเชือกมัน <laughs> ไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินหรือเปล่านะครับแต่เสียงมันเหมือนแบบ เอานิ้วถูกับอะไรที่มันฝืดๆนะครับแบบ นะครับถูกับจานประมาณนี้ครับแต่จานเสียงมันจะแหลมๆนะครับเอาเลยโอ้ เกือบตกตึกนะครับดีนะเนี่ยที่เรียน เรียนบ้าอะไรเนี่ยโอ้ปีนเชือกเอาปีนเชือกจับเลยใหม่ครับค่อยๆครับเราไม่รีบก็ได้ครับ นะครับแหมจากนั้นครับ กดชิปเพื่อลงครับแหม นะครับไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ครับแค่จุกเล็กน้อยเนี่ยโอเคครับ โอ้ยคันหมูก สักครู่ครับโอเคครับไปต่อครับ แหมเอา ไปครับโอ้ โหตรงนี้ครับ ตรงนี้จำได้ครับผม สงสัย charger จะไม่พอเอาใหม่ charger คืออะไรไม่ทราบครับเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นมาแล้วก็แบบ ชาร์จมันต้องวิ่งแบบแรงๆนะครับ เอาตูดลงนะครับจะได้ ลดอาการเจ็บน้อยลงนะครับ อ๋อตรงนี้ต้อง flip นะครับตีลังกาเนี่ยครับ สุดยอด พี่จะไปได้จะไปได้โอ้ยเกือบไม่ทันครับผม คงไม่ทันทางนี้ครับ จะไม้จะแทงหน้าตาย ไม่ถึงกับตายหรอกครับล้อเล่นฟับ ครับก็เข้าสู่โหมดการ
Merc wants me to run you through Spartan.
ชกกันต่อสู้นะครับ กับ
You know how it is.
โจรนะครับ
You ready?
เราสามารถที่จะเลือก สู้กับมันได้นะครับ
Okay, come on.
แล้วก็สามารถหนีได้วิ่งต่อยชบ มันกันได้ปะ ก็มาเลยเนี่ยรู้สึกว่านี่จะเป็นท่าต่อยนมนะครับ <laughs> ไม่ใช่ ดังนั้นสเปคแล้วก็ทิเสียงดูแรงมากครับผม เอาใหม่นะครับ ทีเดียวลุก ขึ้นยืนขึ้นเลยอ่ะ
All right. Let's run through some.
เอ้ยชักปืนทำไมแค่นี้เรื่องแค่นี้คุยกันได้ อ๋อไม่ใช่ครับไม่ให้เราจับเสื้อไหนเอ้ยโอ้โห ติดเลทใหญ่แล้วไม่ใช่เนี่ยครับให้เราแย่งปืนนะครับ โอเคครับ ถ้าเราจะยิงครับเรากด คลิกซ้ายเนี่ย อ้าวแม็กหมดทิ้งไปครับเอา ต้องแย่งใหม่อีก โอเคครับทีนี้ถ้าเราจะยิงกดนี่ครับแต่เราไม่สามารถใช้ได้นานนะปืนเพราะว่า เกมนี้มันเน้นวิ่งอย่างเดียวนะครับหนีนะครับหนีตูดแลบ แล้วก็ฟึบ จับตบหัวทีนึง แล้วมันจะชักทำไมนี่ แล้วเข้าสู่โหมด เขาเรียกว่า slow motion นะครับฟาดมาปุ๊บคลิกขวาจับตบหัวทีหนึ่งแล้วก็ปล่อยปืนมาครับจากนั้นปล่อยแม็กครับแล้วก็ ตับตับ ปล่อยครับ โอเคผมว่าเขาพร้อมแล้วนะ เราว่าเราไปปฏิบัติภารกิจกันเลยดีกว่านะครับผมเดรกใครชื่อเดรกวะ น่าจะเสื้อแดงนี่แหละชื่อเดรกนะครับ พิวไปแล้วครับ โอเคครับเราก็มาเริ่มเกมกันเลยดีกว่า เนี่ยครับนี่ก็เป็น อ๋อเหมือนจะเป็นท่านะที่เราต้องเรียนกันต่อไปนะครับผมก็ นะครับอันนี้ประมาณอนุบาล1เนี่ยเราก็ขึ้นอ2ไปเรื่อยๆนะครับเรียนต่อไปคนละเรียนไม่ใช่นะครับเป็นท่านะครับ โอ้ Electronic Arts Present นะครับผมเป็น บริษัทนะครับข้างล่างก็มีอะไรวะ Adice Production นะครับผม เป็น product ให้เกมนี้นะครับ เกม Mirror's Edge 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 นะครับ เอดที่แบบ เอาเป็นโรคติดต่อภายในการมีเพศสัมพันธ์นั่นมันเอดคนละเอดครับไม่เอาครับไม่ดีครับ อย่าลืมใส่เอ้ยไม่พูด <laughs> โอ้โหเกือบหลุดปากดีนะเตือนตัวเองทัน แล้วไงต่อเนี่ยครับแล้วเราก็วิ่งมาจนถึงไอ้นกบินหนีนะครับ เนี่ยครับจากนั้นก็สไลด์ไปครับผมแล้วก็ถีบตัวไปข้างหน้าพุ่มแว แล้วก็วิ่งต่อก็แหม Amazing มากๆเนี่ยครับผม รถเครนสีแดงด้วยเนี่ยครับเน้นเย็นเน้นแดงนะครับผมพอเข้ามือแล้วก็เป็นแดงนะครับแดงแดง มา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  ลง ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ ทางไหนต่อเว้ย
Yeah, I'm sure the birds are real impressed. Once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get to
รู้สึกว่าเราจะต้องแบบ
She'll be near the communications tower ahead of
ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับวิ่งต่อได้นะ ประตู โอเคปีนก็ได้ครับ <laughs> เปิดไม่ได้ต้องปีนด้วยนะครับ แหมเจ็บอึ๊บ จากนั้นครับเราก็ขึ้นเสาชิงช้าเอ้ยไม่ใช่เสาชิงช้าสลิงนะครับจากนั้นลงตรงนี้ครับแหม แล้วไงต่อครับ อึ๊บอึ๊บอึ๊บสุดยอดนะครับทางไหนต่อนี้ ทำไงครับ ผมไม่น่าจะทำได้นะครับ นึกขึ้นท่อนี้ครับ เอ๊ะเอาใหม่ดิผมว่ามันน่าจะทำได้นะครับ แต่มันต้องมีแบบแรงจูงใจเล็กๆน้อยๆครับ โอ้ช่างมันแล้วกูไม่เล่นแล้ว นะครับขึ้นทางที่คนเขาขึ้นเนี่ยนะครับ เอาบัก นิดหน่อยครับ โอเคครับจากนั้นไต่ท่อครับผม ท่อนี่แบบอีกชื่อหนึ่งเรียกบิดานั่นพ่อครับกูเล่นถึงพ่อเลยกำ นะครับ
You're taking your sweet old time, Celeste's getting pissed. She's almost at the comms tower and you ain't. Get moving.
รู้สึกว่าต้องลงตรงนี้แล้ว เฮ้ย เอาแล้วกูจะสไลด์หนอนทำไมเนี่ย ตรงนี้ครับอ๋อ ปีนครับจากนั้นครับ วิ่งครับตรงนี้ครับชาร์จครับชาร์จครับวิ่งครับตรงนี้ครับ Amazing ต้องจับโอ้โหไม่จับนี่ล่วงนะครับ ล่วงไปนี่มีเละครับผมสมไม่สวยแน่นอนครับจากนั้นครับ เฮ้ยมาแล้วหนีเข้าไปไม่อยู่ให้มึงยิงหรอกครับ จากนั้นครับเราก็ต้อง ขึ้นช่องแอร์นะครับตรงนี้แมปเอาเลย
Sounds like some blues are headed your way.
อึ๊บ
News chopper tipped them off.
ปีนละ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 ไหนไหนต่อ ลิ้นพลาลาลันแล้วนะครับ เขียบตรงนี้ครับเข้าช่องแอร์ปั๊บปั๊บ ปีนขึ้นไป เยี่ยมครับตรงนี้ก็จะมีอากาศที่ดีหน่อยนะเพราะว่าเป็นช่องแอร์นะครับผม ไม่เล็กนะครับไม่เกี่ยวเนียบลงมาครับ โชคดีครับผมไปแล้วมา Happy New Year เนี่ยครับผม <laughs> แหม ไปไหนต่อละนี่ เราเอาเปิด ต้องหนีครับ
Patching Celeste in. You there, Cel?
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้ทางนี้นี่เราก็วิ่งเลยได้ยังไงเนี่ย แล้วขึ้นสะพานเหลืองจากนั้น
Faith's on her way. Get your ass ready.
สไลด์วิธีหนึ่งครับจากนั้นวิ่งออกมาทางนี้ครับชาร์จครับชาร์จครับชาร์จครับ อุ้ยเกือบไม่รอด ไปไปไปอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมาเชียร์ตัวเองตอนนี้ครับแล้วก็วิ่งจากนั้นข้ามรั้วครับโอ้โหเสียงปืนรบดังสนั่นเหล่าชายชะกันปกปักปฐพีแล้วกูมา โอเคครับไม่เจ็บมากเท่าไหร่ครับตรงนี้ครับ แฟบ แฟบโอเคครับตามสีน้ำเงิน น้ำเงินเนี่ยทำไมต้องเล่นลูกอ้าว โอเคครับได้เวลา รู้สึกว่าจะเป็นการบวก เฮ้ยโหจริงกูพลาดเลยไม่ใช่ครับพลาดเองโทษทีครับเอาใหม่ครับ เฮ้ย เริ่มไหนเนี่ยโหอย่าไกลอย่าไกล พี่ไม่ชอบ แหมเอ้า โอเคครับ ปีนเลยไม่ต้องลง
Blues ahead. You're gonna have to get through 'em.
นะครับไปครับไปต่อครับ เดี๋ยวกูจะขึ้นไปฟาดน้ำ อุ้ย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 หลบหลบหลบครับตรงนี้ครับ กระโดดถีบแม่งเลย ไอ้จะต่อยกูเว้ย ไป เอาชิบหายผิดทาง ไหนต่อนี้เอ้ยตรงนี้ได้ สุดยอด เอ้ยทางไหนวะ เริ่มงงแล้ว เพิร์ด สุดยอดครับ ไปครับ คือเราจะต้องพยายามตามสีสีเนี่ยเอ้ยเช่เช่เช่จับไว้จับไว้ นะครับ แหมแล้วก็หมุนเมาส์ขึ้นบันไดครับตรงนี้ครับ เมื่อไรจะรอดเนี่ยครับ ช่วยกูหน่อยอ๋อส่งกระเป๋ามาแฟวไปแล้ว โอเค I got from
They're playing rough, Cel.
โชคดี เชียร์รีบไปเถอะโอ้โหมาเต็มเลยจะบวกหรือจะหนีครับผมว่าหนีดีกว่านะครับน่าจะทางนี้ครับแล้วก็ปีนท่อหรือเปล่า ใช่ปะวะ
You gotta get off that roof, Faith. Don't care how you do it, just do it.
หรือว่าไปเกาะหอ เออใช่นี่ไงเกาะอ้าว เสร็จไหมครับ โอเคครับ รอดครับผม <laughs> โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยใจครับผม เหงื่อแตกหมดเลยตอนนี้เนี่ยครับ มันจ้าซะเหลือเกินนะครับ ที่เมิร์กแลประมาณตี 4:35หรือเปล่าเมื่อกี้ดูไม่ทัน
Say again, Officer Connors.
Going to see Pope. Robert Pope.
ทักทายอีกรอบ
Taking a statement on that break-in last week?
ช่วยไปที่นู่นนี่นั่นนะครับ
Yeah, anyways, it's 56 West Arlen Drive.
ไอ้นู่นนี่นั่นนี่คือผมไม่รู้ไง
Tell Lieutenant Miller.
Copy that. I'll relay the message, Officer Connors.
ประมาณว่าบอก ตำแหน่งให้เราต้องปฏิบัติ
Thanks. Connors out.
นั่งแบบ
Hello, sis.
นะ
You there, kiddo?
Hello sis สวัสดีพี่ชาย
Hey, Merc.
เอ้ย พี่สาว <laughs> sis
Bet you're listening to the chatter.
You know me.
มัน
We'll try and get some sleep.
คุณรู้ฉันอยู่ ไหน
It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow.
โอเคครับ อันนี้ก็เหมือนกำลัง กำหนด
See why those blues got itchy trigger fingers.
GPS ให้อยู่
I'll drop by later, okay? Don't chuck that pizza. I like the topping matured.
Matured. Yeah, I know. See you, Merc.
พิซซ่าดีแบบนะครับ
Shots fired.
การเสี่ยงภัย
Repeat, shots fired. All units proceed to 56 West Arlen Drive immediately. Proceed with caution.
มีปัญหาครับผม จับพิมพ์แบบ แกอันนี้ รู้สึกว่าจะมีคนปลุกหรือเปล่า
Where are you? Kate, where are you?
อยู่ไหนคุณอยู่ที่ไหน มาแล้ว
Hey.
Merc.
อ้าว
You off?
อ๋อทีมนั้น กันเอง
Just get on comms and track me.
ต้องไปข้างนอกเนี่ยรู้สึกว่าฝึกวิชามานี่คล่องยังเลยเนี่ยครับผม ฟิวปับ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 เอาวิ่งเองอีก
Almost there.
Well, anytime you'd like to tell me where there is and what the hell you're doing,
เฮ้ยตึก สวยว่ะ มาชมอะไรตึกเขาให้เล่นเกมเพย์
Okay. I'm gonna see if I can figure out what's going on.
มีพี่สาว ฉันอยู่ โอเคครับ
Give me a sec.
เราก็จะช่วยเนี่ย เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ามาต่อกัน chapter เอ้ยเนี่ย part หน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนมาตั้มไปที่หลังเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ